วันพฤหัสบดี กิจกรรมกลุ่มใหญ่ในวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องการประดิษฐ์กระทงค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆเคยเห็นกระทงหรือไม่คะ ค่ะ ทุกคนเคยเห็นกระทงใช่ไหมคะ เด็กๆคะ แล้วเด็กๆเคยทำกระทงไหมคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ทุกคนเคยทำกระทงกันมาแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆคะ แล้วถ้าเด็กๆอยากจะต้องการทำกระทง เด็กๆจะทำอย่างไรดีคะ เก่งมากเลยค่ะ เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์กันก่อน แล้วก็ใช้กระทงที่ทำมาจากอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ทำมาจากธรรมชาติ วัสดุธรรมชาติ หรือว่าต้นกล้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับภาพนี้นะคะ เป็นภาพเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ในการทำกระทงนะคะ เราก็จะใช้ต้นกล้วยนะคะ เข็มตะปู ดอกไม้ ใบตอง และก็ธูป และก็เทียนนั่นเองนะคะ เด็กๆ เดี๋ยววันนี้ไปดูวิธีการทำกระทงกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำ ขั้นแรกนะคะ ให้เด็กๆนำใบตองวงกลมค่ะ มาติดด้านบนและด้านล่างของต้นกล้วยนะคะ ขั้นที่สองนะคะ นำใบตองสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มาติดด้านข้างๆนะคะของต้นกล้วยค่ะ ขั้นที่สามนะคะ เป็นการพับกลีบกระทงค่ะ ที่สี่นะคะ นำกลีบกระทงนะคะ มาติดรอบๆของต้นกล้วยด้านบนค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ประดับด้วยดอกไม้ค่ะ แล้วก็ปักธูปปักเทียนให้สวยงามนะคะ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะนำกระทงไปลอยในแม่น้ำได้แล้วค่ะเด็กๆ การประดิษฐ์กระทงนะคะ สามารถนำวัสดุหลายชนิดค่ะ มาทำได้นะคะ เช่น ทำจากใบตองและส่วนประกอบของต้นกล้วย และดอกไม้นะคะ บางชนิด เพื่อเป็นการรักษาธรรมชาติค่ะ และเพื่อจะได้ย่อยสลายง่าย การทำกระทงจากใบตอง เป็นการนำใบตองมาพับเป็นกลีบนะคะ กลัดด้วยไม้หรือตะปูหมุดนั่นเองนะคะ ให้เข้ากับตัวของกระทง แล้วประดับด้วยดอกไม้ ธูป เทียนค่ะ และนำไปลอยในแม่น้ำต่อไปนั่นเองค่ะเด็กๆ คำศัพท์ flower flower ดอกไม้